ครับผมอยากให้ท่านพูดถึงนโยบายการปราบปรามแรงงานต่างด้าวที่ในฐานะของเราเป็นจังหวัดชายแดนครับ
ครับ ก็คำถามนี้นะครับก็ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่จะเปิดประเทศนะครับท่านก็สั่งการให้กับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่สั่งงานมาทางกองทัพเรือนะครับกองทัพเรือก็หน่วยงานทางนี้ก็คือหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงนะครับซึ่งมีผมพลเรือตรีสมบัติจูหนอมเป็นผู้บัญชาการนะครับ นโยบายเราก็จะร่วมกับ ภาครัฐนะครับก็คือจังหวัดเป็นหลักนะครับในการที่จะเข้าไปร่วม สกัดกั้นตามด่านหรือตามสะพานนะครับข้ามต่างๆนะครับ ก็เราจะมีมาตรการนะครับ คือถ้าไม่ถูกกฎหมายนี่เราก็จะไม่ให้เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของนโยบายของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นผมในฐานะหน่วยงานของนรข.แล้วก็กองทัพเรือก็เป็นองค์กรหนึ่งที่จะร่วมงานกับภาครัฐครับผม
เพื่อเป็นการสกัดกั้น
ถูกต้องครับประเด็นนี้นะครับเพราะว่าเป็นการเคลื่อนย้ายกำลังพลเพราะนั้นบุคคลที่จะเข้ามาถูกกฎหมายนะครับแรงงานที่ถูกกฎหมายเนี่ยก็จะมีหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะจังหวัดต่างๆหรือด่านต่างๆเนี่ยก็จะมีมาตรการในการคัดกรองนะครับ จดประวัติ ซักประวัติ หรือแม้จะต้องเข้าตรวจชุดตรวจ ATK ต่างๆนะครับเราก็ดำเนินการอยู่ครับผม
การแถลงข่าวในวันนี้นะครับท่านเฉลิมพล
บัตรจูหนอมผบ.นรข.ครับ
จากสถานีตำรวจภูธรคำชะอีกองร้อยตำรวจตระเวน
พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ติดสีดำ หมายเลขทะเบียน3กไก่ชชิง7295ทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับจำนวน1คัน ก็เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะตามนโยบายของรัฐบาล นะครับท่านผู้บัญชาการทหารเรือ นะครับแล้วก็กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีกองทัพภาคที่2ที่จะดำเนินการในการที่จะสกัดกั้น ผู้ที่เกี่ยวข้องตำรวจภูธรและทุกๆท่าน ที่ร่วมกันในการปราบปรามยาเสพติด
ภูธรจังหวัดมุกดาหารครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
แล้วก็ ผู้เข้าร่วมนะครับในการแถลงข่าววันนี้ทุกท่านนะครับกับผมนะครับนาวาโทพิ
จากพลตำรวจตรีชัดชัยวงศ์สุนะผู้บังคับการซึ่งเป็นราชการนะครับให้มาเป็นตัวแทนร่วมแถลงข่าว มีความพร้อมในการสกัดกั้นยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย ทุกชนิดครับขอบคุณครับ
ครับและลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญ
นะครับอัดแท่งนะครับ สัญลักษณ์มีรูปการ์ตูนนะครับการ์ตูนอยู่ด้านหน้านะครับ จำนวนทั้งหมด300แท่งนะครับ
ทศบุญผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเขตนครพนมนะครับรวมถึงหน่วยงานความมั่นคง